ห้านาทีที่อาค่าเลอะกว่าปล่อยเวลาเป็นมือที่กลาดยอโดยเปอาประโยชน์มือยินดีต้อนรับยงมาไตแฮมกูจรอรายการชีวิตกีน้องอาวังเทกอนขมูอีขอบคุณโยบอสระเมอที่บอกเปือนติดติดตามยังรายการกอนขมูและก็อริยอติคอมเมนต์และก็อริยอติกดแชร์เพื่อคลิปเจียวรอดเจียวกอนขมูอ่ะมากสิ่งบางอย่างมากกระลอมันที่กอนขมูอีเปือนเตมานมือหน้าจะรอตอบแต่สกีนี่จีเปือนเตรอดแยงมวยแนวที่เกิดสำคัญเป็นเราจะเมืองคริสเตียนและเป็นเมืองคริสเตียนก็ตามอีอาจจะเมืองมีคนที่มองข้ามก็อาจจะเป็นไปเปือนเพราะว่าคืออากระแสที่กายรอดและก็โอจำเป็นรายการที่จะต้องเตือนพระคำของพระเจ้าเปือนในกายอธิบายเหล่าซาความรู้สึกที่อีต่อพระเจ้าก็เมื่อแนวก็เมื่อความคิดที่อีต่อพระเจ้าอีคิดต่อพระเจ้าแนวก็เมื่อต่อหน้ามัตติอี อีเราซาพระเจ้าอย่าต่อหน้ามัตติอีและการเออการแต่งการกระทำลอล่ำที่อีต่อพระเจ้าเมื่อแนวเมื่ออีจะรอดยังบอมยอยัดพระคำของพระเจ้าเลียดเลียดแต่เมื่อกี้นี่เพลงสรรเสริญหรือว่าสดุดีเพลงสรรเสริญบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบที่ทุกคนเดิงเลยตะกี้นี้เบือนเดลาเหล่าซาจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจงสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ในพื้นฟ้าอันอานุภาพของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์เพราะกิจการอันอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงแตรจงสรรเสริญพระองค์ด้วยพิณเขาคู่และพิณใหญ่จงสรรเสริญพระองค์ด้วยรำบนาและการเต้นรำจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเครื่องสายและปี่จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉิ่งจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉาบจงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดนี่คือพระคำของพระเจ้าที่รอดยออีแต่คลิปกี่และโอจีเตืองบางข้อกายขยายเอ็ดเน่เพราะว่าโอเบือนแต่เราตั้งแต่ต้นกายเราซามักบัตตาชีวิตอีอีอาจจะเข้าใจกลี้เอ็ดเน่เข้าใจกลี้เนี่ยก็เข้าใจกลี้ที่โอเบือนแต่เราโอจะรอดขยายออนอีที่เข้าใจสกีในกายเล่เล่และจะเบือนแต่รอดขยายปะตังโลยข้อกีเกิดเมื่อสิ่งที่อวนอีปะตังโลยเปือนที่สรรเสริญพระเจ้าและอีปะข้อแก้ตัวอีปะข้ออ้างเราเราซาโอเปอาเวลาในการที่จะสรรเสริญพระเจ้าหาข้ออ้างในการที่จะขาดโบสถ์แต่เมื่อจึงเรานานี่ยะตามพระคำของพระเจ้าแต่ข้อที่หนึ่งเราซาจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดคือจิมคนหนึ่งเราซาจีสรรเสริญพระเจ้าบางคนเราซาจีสรรเสริญพระเจ้านักกเมอก่อเปือนยะตะเมอก่อเปือนยะตะครุดุรมกก่อเปือนยะตะกางก่อเปือนยะตะระนาก่อเปือนยะตะเระก่อเปือนยะตะกนาลก่อเปือนแม่นถูกต้องถ้าหากว่าอีบีเบือนติเจาะจรูตาวักตอยอนี่อีอาจจะอาข้ออ้างตามมือวันอาทิตย์อีอาจจะยอตะนอกอีอาจจะเที่ยวน้ำตกอีอาจจะสรรเสริญพระเจ้ายอไปอาเมอเราเปือนโอ้ยโอก็ยอตาน้ำตกโอก็สรรเสริญพระเจ้าโอ้ยโอก็ยอระนาโอก็สรรเสริญพระเจ้าโอก็นมัสการพระเจ้าโอยอตะเรโอก็นมัสการพระเจ้าโอยอตะเมอโอก็นมัสการพระเจ้าเพราะพระเจ้าเฮียจิมบอนจิมแห่เกิดทึกแต่เกิดพิทึกปะตังโลตาข้อตอยอคือวักตอยอเปือนเดเราเราซา จงสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์จงสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์พูดไปชัดเจนเลยสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์เพื่อกั้นปวนอีที่จะอาข้อแก้ตัวเราซาโอเจียวแต่น้ำตกมือสกิลปิยอตะโบดวันอาทิตย์หน้าโอเจียวนมัสการตาสวนสาธารณะอมิเปือนเดียวร่วมพี่น้องตะโบดสิ่งกีตัดเปลี่ยนเบือนเลย เพราะว่าตะกี้เบือนเดี๋ยวเราเราซาจงสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการพระองค์เมื่ออีอาโบสถ์เพื่อในการที่จะรอดรวมยอในการที่จะนมัสการพระเจ้าถ้าหากว่ารอดมือวันสัปโตอีอาข้ออ้างที่จะยอตานอกโบสถ์เพื่อจะหลีกเลี่ยงเพื่อจะพี่เปือนเตียร่วมนมัสการพระเจ้าพร้อมพี่น้องที่ตะโบสถ์กลี่แต่เมื่อจึงเราแนวนี้พระเจ้าอย่าทุกที่แมนอีกยอวันอื่นก็เบื่อนอีกยอมือก็เมื่อก็เบื่อนตั้งแต่วันจันทร์จนรอดวันเสาร์ก็เบื่อนแต่วันอาทิตย์แต่การที่อีกยอเพื่อในการที่จะเสริมสร้างซึ่งยอและยอยตะโบสถ์ตะวิหารพี่โอนอีคาดถ้าเป็นจำเป็นนั่นคืออันที่หนึ่งและอันที่สองจงสรรเสริญพระเจ้าในพื้นฟ้าอันอานุภาพของพระองค์บางครั้งอีอาจจะคิดเราซาโอเปอาเมื่อที่จะขอบคุณพระเจ้าซอกเหตุการณ์ในการที่จะขอบคุณพระเจ้าต้องเบือนรถเมโอจึงจะขอบคุณพระเจ้าจะต้องเบือนเตเวียกเมจึงจะขอบคุณพระเจ้าโอจะต้องเบือนเตกลางเมโอจึงจะขอบคุณพระเจ้าหรือสิ่งเลอะๆที่กูแต่ชีวิตเตแต่ตะวักตอยอกีตัดกนีนี่เปลี่ยนเปือนเลยจงสรรเสริญพระองค์ในพื้นฟ้าอันอานุภาพของพระองค์อียัดกันรุมระวางก้วยปะเตเกเมอพื้นฟ้าอันอานุภาพของพระองค์เป็นเมื่อเตมนุษย์เลยฉะนั้นกีจึงเราตลอดกายดักคลิปก่อนขมูอีที่จะเปือนเตนุนใจยงมาไตแฮมก่อนขมูอีโลจิมกน อ้วนนอเปือนเตเข้มแข็งเยียดตางอเตพระเจ้าแต่ก็น้องอาบางคนที่พี่เปือนเตเห็นด้วยกับอีก็พิจารณาแล้วเราเดี๋ยวเราเราซะมงสระเมงมัดปรีหรือว่าจักรวาลสุริยะจักรวาลกีพระเจ้าจะสร้างเปือนในกเมออนอธิบายออนเตเข้าใจเด เตจูเนิงเราซาพระเจ้าสร้างแนวกเมอมือหน้าจีรอดอธิบายเตก็เลอะคำถามจะนี่ก็รอมาจะนี่แต่ว่าบางคนนี่กำป้องกระไปรับเลยเราเราทราบเป็นไปเบื่อที่จะอาคนสร้างสุริยะจักรวาลเป็นไปเบื่อจะอาคนสร้างโลกยงมาตายแหมอีเต้งหน้าที่ดีคือการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าคนกเมอเสื้อและปลากลองระเยือมในพระเจ้าจะเปือนได้รับความรอดแต่ว่าคนกเมอไปเปือนตีเสื้อไปเปือนตีตืมนอกกว่าจีไปเปือนได้รับความรอดนั่นคือเหตุผลที่อีจะต้องประกาศเพราะอีรักกอนขมุอีแต่ตะกี้นี้เพื่อนเดี๋ยวเราเราสะอวนอีที่จะนมัสการพระองค์ในพื้นฟ้าอันอานุภาพของพระองค์เมื่ออิสเงยแยงระวางอีแยงในการทรงสร้างของพระเจ้าอีอดไปเปือนในการที่จะขอบคุณพระเจ้าอีอาอากาศหายใจอีอาทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าเปือนเตสร้างเพื่ออุ่นอียูเตอีซอกเองพ่อพระเจ้าเปือนเตสร้างอุ่นแล้วยาตาปเตยาตาละบางก็อากมะจูนั่นคือสิ่งที่อีจะขอบคุณพระเจ้าไปต้องก็เราสาวจะต้องเปือนติลดอีจึงจะขอบคุณพระเจ้าเปือนเตกลางหรือว่าอาสิ่งที่เลอะเลอะกูแต่ชีวิตเตอีแต่พระคำของพระเจ้าเราสาจงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเดี๋ยวเราจะมือสิ่งที่เลอะสิ่งที่ร้ายกูแต่ชีวิตอีนี้ที่จะขอบคุณพระเจ้า นั่นคือประการที่สองอันที่สามที่จุลาดามือสกีคือตามพระคำของพระเจ้าแต่ข้อต่อยอเบือนเดลาลาซา จงสรรเสริญพระองค์เพราะกิจการอันอานุภาพของพระองค์กิจการ เมื่ออีสรรเสริญพระเจ้า อีจะเออเมื่อจะแต่งเมื่อขอตามอย่าต่อโลกหน่วยกีเราจะเมื่อประกอบอาชีพใดๆก็ตามแต่สิ่งที่อีเปือนสิ่งที่อีประสบผลสำเร็จนั่นคือพระเจ้าหยัดเบื้องหลังเพียงแต่อีบีเปือนที่คูณพระเจ้าและอีพี่เนื่องเราสาจิขอบคุณพระเจ้าแน่เมื่ออีพี่เนื่องเราสาจิสรรเสริญพระเจ้าแน่เมื่อโอ้ยกีมือความสามารถที่โอโอเฮียนมหาวิทยาลัยจบและโอซอกเมียซอกประมูลโดยสติปัญญาที่โออีฮาตะลงเราสาโอ อีปีอาเมอเลยโอที่อีคิดนี่ปีอาเมอเลยแต่ว่าสิ่งที่อีอามือสกีไปเราจะมือสติปัญญาเรี่ยวแรงกำลังยัดเบื้องหลังคือกายจากพระเจ้านั่นคือออนอีสรรเสริญพระเจ้าเพราะกิจการอันอานุภาพของพระองค์เมื่อกิจการที่พระเจ้าเลย สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตที่อีเมื่อกิจการที่พระเจ้าเมื่อคนที่เออแต่งหยัดเบื้องหลังนั่นแต่พระคำของพระเจ้าตอนกีนี่ถ้าจีอีอ่านหลักโลดนี่คือปีอาสิ่งกเมอที่อีจิปฏิเสธเราซาโอจิเปนมัสการพระเจ้าโอจิซอกเหตุผลร้อยแปดพันเก้าประการเพื่อในการที่จะหลีกเลี่ยงการนมัสการพระเจ้าเปเพราะแต่ข้อต่อยอแต่วักต่อยอที่เปือนเดลาซาอัน ทุกสิ่งที่หายใจ สรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด แต่สิ่งที่อุจลาคือประการที่สี่ต่อยอประการที่สี่เราสาจงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์โอ้โหยงมาไตแฮมคิดอันนี้นะจงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์ถ้าอีเบือนดีกูลความรักความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าต่อชีวิตอีอีจึงจะสรรเสริญพระเจ้าเปเราจะเมื่อการแต่งล้อแต่งล่ำที่อีอีกูลเราสาพระเจ้าที่เหยียดต่อหน้าอีเมื่อพระเจ้าแนวกเมื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่อย่างมากไปหรือว่าพระเจ้าแย่ปลอกถ้าหากว่าอีกูลเราสาพระเจ้าเสมออีพระเจ้าแย่อีจะหดทรงเลียดอีจิงโกไหวเลียดอีจะเซเสื้อกาม หรือว่าไหวเฮิกเลยเจอกันนี่ก็เปื้อนมันอยู่ พี่อามือเราเมื่อแต่ว่าความรู้สึกที่อีต่อพระเจ้า เราสาพระเจ้าที่อีนำนำเมื่อแต่การแต่งล้อแต่งล่ำเมื่อสิ่งที่บ่งบอกเราสาอีกำลังอ้วนเกียรติคนที่กำยังอีหรือเป้ถ้าโอจิบปู้แทบเตสโรยงมาไตแฮมก็เพื่อนมันยอไปอาเมื่อเราเมื่อ แต่ว่ามาเราสาโออันเกียรติยงมาไตแฮมคนที่คือกำยังโอหรือเป้ นำเมื่อ เอาง่ายๆนำเมื่อ โออันเกียรติยงมาไตแฮมนำเมื่อและถ้าอีคิดเราสาการที่พระเจ้าที่จะต่อหน้าอีนี่นะที่อีนมัสการพระเจ้าเนี่ยนะพระเจ้านำนำเมื่อ และความรู้สึกที่อีต่อพระเจ้านำเมื่อ คือการแสดงเหรียญยะตาระยมไปอามือกุยหรอกแต่ว่าการที่จะแสดงเหรียญอ่อนเปรียงกุยตอนนอกเราสาอี เสื้ออีตืมพระเจ้าอีเคารพอีนับถือพระเจ้าที่อีนำนำเมื่อ ปรวยอีเอ็ดกะ ปรวยอีเอ็ดอีจะแต่งเรานำเมื่อก็เปื่อน เงี้ยตรุมอีเอ็ดอีเจเซ่ไม่ฮักเลยเจ้าขอเปื่อนอีจีปู้เตบตีปูตาโบดขอเปื่อนถ้าหากว่าอีกุยเราสัพพระเจ้าที่อีเงี้ยกว่าอี อีแต้งเรานำมือก่อเปื่ออีในฐานะที่เป็นผู้นำหรือคนก็เมื่อก็ตามที่มือผู้นำคริสตจักรหรือว่าองค์กรองค์การแต่การแต่งรอแต่งล่ำแต่การที่จะตินต่อหน้าเปรียงเมื่ออีกมือระดับหนึ่งถ้าแต่ออนเปรียงที่จะดูถูกพระเจ้าอีกเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าเมื่อคนที่ปั้นระบางสร้างประเทศพระเจ้านำนำเมื่อ ตะกี้เราซาออนอีที่จะสรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าตามความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์ พี่มือแย่ปลอนะ พี่มือบลิกกิกอก พี่มือแย่บลิกกิกอกแต่ว่าความยิ่งใหญ่พระมือยิ่งใหญ่ปลอดอย่างมากของพระองค์ถ้าอีกุญพระเจ้าที่อียิ่งใหญ่อย่างมากอีจึงสรรเสริญพระเจ้าในกำ และประการสุดท้ายดามือสกีก็คือเราซา อนอีสรรเสริญพระเจ้าในทุกสิ่งเปีเราจะมาเสียงชิงเสียงฉาบเสียงปี่เสียงพิณเขาคู่พิณใหญ่และ น้องบดาปอเราซาจงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเบอร์นี้เมื่อเมื่อที่หายใจล่ะทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้าจงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้าเพราะเมื่อคำตอบง่ายนิดเดียวพระเจ้าปั้นมนุษย์อีด้วยผงคลีดินที่คือปีอาหลักค่าที่คือบ่มีค่าจากผงคลีดินน่ะจะอาค่าเมื่อตีไปเตอีน้องเต็กน้องเปื่อนกระมูลแต่ถ้าผงคลีดินคือปอ ที่ตักกระเวอีก็กมปุยปิกตักตีกมปุยปิกตักเยืองกมปุยปิกตักลอตักลำเราสุมาตักโตดิกมปุยปิกภาษาอัมเราซาเมโตแต่ว่าอีละเมอตะปูกมปุยปิกไปอาเมอที่จะเก็บอุ่นเพราะเกือมอาค่าไม่มีค่าอัลอาค่าคัดอาค่าเปอาค่าสิ่งนี้เปอาค่า แต่ว่าขมุมนุษย์ที่อาค่าเพราะเมื่อ พระเจ้าหุรนเรยเซ มนุษย์อีจึงเป็นผู้มีชีวิตแต่พระคำของพระเจ้าบอกแนวนี้ พระเจ้าหุรนเตรเซมนุษย์อีจึงเป็นผู้มีชีวิต และชีวิตที่พระเจ้าอันนี้คือไปห้านไปปัดเลยไปห้านเลย ห้านแต่ใต้เฉยเยื่อมแต่เรือนร่างกี่แต่ว่ามาลที่เมื่อพระเจ้าอันคือกับกายของพระเจ้า แต่เกิดเมื่อสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือลอซาเมื่อคนที่พี่เนื่องพระเจ้านะ เกิดยอครุกตานรก คนที่เนื่องพระเจ้ากับกายของพระเจ้าแต่คนที่เนื่องพระเจ้าก็ครุกนรก นั่นคือสิ่งที่อีเป็นห่วง เมื่อสิ่งที่อีอรยอได้ประกาศเมื่อสิ่งที่อีบอกความจริงอ้วนเดียวก่อนขมุปีอี ฉะนั้นคนก็เมื่อก็ตามแต่ที่น้องรักยงมาตายแฮมรักจุมใจตายแฮมอรอีที่จะแชร์ยออ้วนรอดยอคนที่น้องตาหนึ่งพระเจ้าอีจะเปือนได้รับรางวัลจากพระเจ้าอย่างแน่นอนเพราะว่ากีเมื่อยุคสุดท้ายแล้วยงมาตายแฮมพระเจ้าเจสริการอย่างเมื่ออีเปเนอแต่ว่าครอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกายออนอีโลจิมกลขมูอีเปือนติดหนึ่งพระเจ้าเมื่อสิ่งที่สำคัญของที่ยตาลูกน้อยกีนะคือเมื่อของที่ร่วงโรยมุยมืออีกต้องจากยอแต่ว่าของที่นิรันดร์ตลอดยอคือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ มาลอีจียยัดยอพระเจ้าตาบุญจันทร์ที่เกิดเบือนเดี๋ยวเราเราสาเออคือทึกแล้วเรื่องของพระเจ้าคือเบือนเดี๋ยวเราเริ่มยอมรับพระเจ้าละคือทึกแล้วเราเรื่องพระเจ้าก็เมื่อสิ่งที่เลอะแต่ว่าเคราะห์อ่อนซ่อนซึ่งบังแด้ หาแต่ซ่อนแต่เรื่องพระเจ้ากุนมวยแนวก็เมื่อสิ่งที่เลอะแต่ว่าจุครอบอกลอซาสอย่างอื่นเนี่ยนะอย่างอื่นอ่อนอีที่จะเข้าใจเราซะอย่างอื่นซึ่งฟังเนี่ยนอกเหนือจากพระเจ้าเนี่ยมากที่สุด กรอนอีที่จะซอกปึ๊บมากที่สุดแต่เรื่องของพระเจ้าคือเด็กคนที่คือปีเปือนตีเนิงความจริง เพราะเราไปเปือนตีกูยมัดสัมผัสยอตีแต่ก็เมื่อความจริง สาระสำคัญของพระวจนะคือพระคำของพระเจ้าเมื่อความจริงและพระคำของพระเจ้าที่อีกกำลังอ่านกำลังสอนเมื่อความจริงแต่คนจีเนิงเตอีกูยมัดสัมผัสยอตีอีเสื้อแต่สิ่งที่วิทยาศาสตร์บอกคือเมื่อความจริงฝ่ายโลกกีแต่ว่าฝ่ายวิญญาณที่อีเมื่อสิ่งที่สำคัญที่อีจะตลอดยอถึงนี้แต่อีกลับกลายไปสนใจอีเลียงลำดับชั้นที่เกิดปีถูกต้องเมื่อดึกนี้ครอสรุปแต่เมื่อสกี้ออกมาไตแห่อี อาความรู้สึก หรือว่าอีกุญพระเจ้าที่อีต่ออีแนวกระเมอ อีกุญพระเจ้าที่อียิ่งใหญ่อย่างมากไปหรือว่าอีกุญพระเจ้าธรรมดาอีก็เป็นเกลเลียนด้วยการสรรเสริญแนวกันนี้อีกุญพระเจ้าที่อีเย่อีก็สรรเสริญเย่อีกุญพระเจ้าที่อีน้ำอีก็สรรเสริญพระเจ้าน้ำ ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรบนใบเลิกเบลามกลางกว้างมากลอกปุบยอมเมแต่คลิปหน้าสมัยเลิก